สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่ครับ เสี่ยแขกให้เอา มารับรถเกี่ยวครับ มาเล่นนำเสี่ยแขกกันแล้วก็เลยใส่มา เอารถเกี่ยวคูโบต้าครับมากับคันนี้ครับ นี่ครับ หัว เจ ซี เอ็ม ครับ เขาปลดประจำการออกจาก รถโคกครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดรถ เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรถเกี่ยวคูโบต้าครับ เสี่ยแขกกำลังให้ลูกน้องออกมาเกี่ยวอยู่ครับกำลังใกล้สิแล้วแล้ว เหลือข้องสองข้องครับ มาแล้วพอดีครับยาง มาฮอด คนขับกะ เสี่ยไม้ครับมืออาชีพครับ ปีนี้น้ำหลายครับปีนี้ นึกว่าสิแล้งแต่ก็บ่แล้งครับ เจ ปีนี้แต่งรถใหม่เบิดคันครับเสี่ยแขกครับ รถเกี่ยว เจ็ดสิบแรงครับ เบอร์ สามชากันนะ ขึ้นแบบนิ่มๆครับ โอ้ถ่ายจมเลยวะ ถ่ายจุ่มน้ำ นี่ครับ ใส่เตาขึ้นนิ่มๆครับ แต่งไม่เบิดขั้นครับเออ
รถรถมึงรถมึงใส่บ่
เฮ้ย
มึงบ่ได้รถมึงใส่ บ่
บ่มี
บ่ได้มึงขับรถเกี่ยวอย่างเดียวบ่
ไป
มึงขับรถเกี่ยวอย่างเดียว
โอ้ย
พวกคนเขากับพี่นี่
บัว
โอ้แกว่าเหมือนมึงมึงเดินสายน้ำรถเกี่ยวหน่อยเลยพี่วะ
บัวกับเปลวเขาน้ำเหยียบปอกนี่ไหม
เอามึงแกมาเงี้ยมายังไงมารับจำมึงเดี๋ยว
แล้วใส่มาซื้อ
อ่า โอ้คนไป ให้ไปเก็บปากดีกว่าบ่
เดี๋ยว
แล้วคือว่าไปซอยอายอายขับรถอายเอารถปิกอัพมากครับรถรถจับ
เดี๋ยวจะปล่อยเขาแล้วครับ อุ้มหนึ่งเต็มๆเลยวะนี่
อืม เต็มก็สองสองหยัดใส่ด้วยนี่
ปีนี้เห็นเขาให้ตันละจักบาท
ท้ายวันเกาบาทห้าสิบ
เอาวะ โลเก้าบาทนะ เอาแสดงว่า กัน
เก้าบาทห้าสิบ
ตันหนึ่งกับหมื่นกว่าบาททั้งตัวนี้
บ่พอดอกบ้า
บ่พอ
ตอนหนึ่งมันสิบสิบโลเนาะเกิดกันตอนหนึ่งพันโลหนึ่งมาเก้าพันห้าห้าร้อยแล้ว
เอ
เอาเก็บบอกได้บาท
อะ
เออเก็บบอกโลบาท
เดี๋ยวนี้เหลือสิบบาทแล้วเขาเก่า
ก็เขาแหงนะ
เออเขาเอง
เขาเปียกก็อีกสิบบาทบ่
เขาเปียกไม่ได้แล้วไปเปียกว่าท่านมาเปิด
เขาอยู่ไม่สิบบาทบ่
บอกว่าไปเปียกที่มาเปิดวันที่สิบแหม
ว่าขายขายเก็บบอกให้มึงตากเอาอยู่วัดไหม
ใส่
มึงไปตากเอาอยู่วัดนี่ไหมให้มึงตากเอาอยู่วัดไหม
ว่าท่านหูราคาเขาว่าท่านเปิดราคาให้
โอ้ก็ให้รถยัง
เออเสียไม้ครับ เดี๋ยวถอยรถก่อนครับ สตาร์ทง่ายครับเคียงไง ติดแล้วครับ แจ๊ะเดียว เหยียบ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอา โล เออเร็วๆ เดี๋ยวขึ้นรถวันตรงนี้ละ ไปแล้ว
ไปหนาไปหนาไปหนา
เออเออ ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวหางขึ้นก่อนครับ นี่ครับมองเอาหางขึ้นครับ โอ้หลากดิน โอเค โอเคครับพอกันอยู่หม่องลงครับ นี่ครับมาแล้วครับ ว่าหันบริไทยเบื้องครับมันเอากลับมือเดียวครับ ขั้นนี้กันแล้ว มาพร้อมกันครับ นี่ครับ สำนักงานของเสี่ยแขกครับ หัวมึงตำเหล็กเด้อ ขมวดครับขมวดครับ สามชาเนี่ยขอสามชาเนี่ย ไปเบื้องข้างหน้าครับ เฮ็ดมาใหม่ครับหน้าเลดครับ โอ้พนักงาน อื้อ อ่าครับเสี้ยนๆครับ <laughs> ซ้ำนี่ก็เอาเลยเออ นี่ครับแล้วไปอีกมือหนึ่งครับ เอาไปไกล
กลางถนนเลย
นี่ครับเด็กออยเลอร์ครับเด็กออยเลอร์
เด็กออยครับเด็กออย
เอาที่ขันหมอแบตไว้ เหลียวไว้เด้
เอาไปเอาตัวนี้เนาะยึดไว้ไหมนี่ไม่ดันเขาไว้มันก็แน่นตัว เออ เออมาสลารักแหลก
เดี๋ยว เดี๋ยวเช็ค รถเล็กเล็กน้อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกด ไลค์กด ซับสไครบ์ให้ช่อง กระบะสวยๆเด็กวัดครับ สวัสดีครับ